สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบ แข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดในส่วนที่ต้องสอบภาคกฎหมายด้วย ก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หกสิบสองกันนะครับ ข้อหกสิบสองโจทย์ถามว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวนกี่คนช้อยมีดังนี้นะครับกไก่สิบเจ็ดคนขไข่ยี่สิบแปดคนคควายยี่สิบเก้าคนงองูสามสิบห้าคนจอจานสามสิบหกคน ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ถ้าท่านได้ไปอ่านในพระพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ เฉลยเลยนะครับข้อนี้ ตอบข้อ จอจานสามสิบหกคนนั่นเองอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอธิบายตามพระราชบัญญัติกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในหมวดหนึ่งคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในมาตราหกบัญญัติว่าให้คณะกรรมการ คณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย วงเล็บหนึ่งนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรี มอบหมายเป็นประธาน วงเล็บสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงสาธารณสุขเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการกพเลขาธิการคณะกรรมการ การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้อำนวยการสำนัก งบประมาณและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้อง ท้องถิ่นวงเล็บสามผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสองคนประกอบด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสองคน ผู้บริหารเทศบาลสามคนผู้บริหารองค์ องค์การบริหารส่วนตำบลห้าคนและผู้บริหารกรุงเทพมหานครและ ผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีกฎหมายจัดตั้งรวมกันสองคน รวมสองคนทั้งนี้โดยให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภท เลือกกันเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายก รัฐมนตรีกำหนดวงเล็บสี่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสิบสองคนประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นในสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์ด้านและด้านกฎหมายทั้งนี้การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรี กำหนด วรรคท้ายให้หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเลขานุการคณะกรรมการนะครับ ก็อยู่ในมาตรา ที่หกนั่นเองของพระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีสามสิบหกคนสรุปดังนี้นะครับก็คือนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานจำนวนหนึ่งคน กรรมการโดยตำแหน่ง จากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสิบเอ็ดคน และก็กรรมการผู้แทนของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสองคน และผู้ทรงคุณวุฒิ สิบสองคนก็รวมกันเป็นสามสิบหกคนนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จึงตอบสามสิบหกคนนั่นเอง ข้อสอบข้อนี้ก็เคยออกมาแล้วก็ลองไปอ่านดูในมาตราที่ หก ของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและ ขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าท่านก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าสัดส่วนของคณะกรรมการมีอย่างไรก็จะสามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้ สำหรับช่องทางการติดตามการเฉลยแนวข้อสอบข้อข้อต่อๆไปท่านก็สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์ มีทั้งหมดสี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกันก็มีประพันธ์ เวารัมย์ เฉยๆแล้วก็ประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สองประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สามประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สี่และก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ และก็ช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าและอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ในส่วนของภาษาไทย ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็นแอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ก็สามารถติดตามการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ในช่องทางที่ได้กล่าวมาแล้ว ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตามเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบ ในรอบต่อไปคาดว่าจะรับสมัครเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบหัวหน้าฝ่าย และตำแหน่งรองปลัดในส่วนของภาคกฎหมายที่ต้องใช้สอบในการสอบในครั้งนี้ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อหกสิบสองไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ